ครับเราจะมาดูกันว่าแต่ละทีมจะได้สีอะไรบ้างซึ่ง น้องๆครับเราเข้าใจตรงกันนะฮะเดี๋ยวจะได้ไม่มีคำว่าเอ้ยพี่เจริญโกงหรือเปล่านับผิดหรือเปล่า ทีมแรก ทีมแรกหันไปดูจอเลยนะครับสี่สีที่ต้องหยิบสี่สีที่ต้องหยิบนะครับหยิบผิดสีติดลบหนึ่งคะแนนทันทีนี่คือทีมแรกจำไว้ ทีมแรกจำไว้นะฮะ จำไว้นะครับ จำไว้นะครับสี่สีนะครับม่วงฟ้า จำไว้นะฮะหมดเวลาโอเค
ครับผม
ทีมที่สองครับนิชคุณครับทีมที่สองครับ
ครับผมพี่จำนะครับจำนะครับ
ทีมที่สองดูนะฮะดูนะฮะนี่คือสีของคุณนะครับหยิบผิดคือผิดเลยนะฮะติดลบหนึ่งคะแนน คนที่ชนะจะได้ mock up ตัวเท่าบ้านนะครับคุณผู้ชมครับ อ่ะนี่คือทีมที่สองนะครับดูไว้ดูไว้นะฮะ ทีมที่สองนะครับ จำไว้นะฮะอย่าหยิบผิดนะครับ